วันนี้เราจะพาน้องพัตเตอร์ น้องดีน่าแล้วก็น้องพิมมาขี่ม้านะครับ บ้างนะครับ วันนี้คุณพ่อเป็นไงบ้างครับ คือว่าจะเอาดีทางนี้ไหมครับ
อ๋อไม่ดีกว่าครับ
ไม่ดีกว่านะครับ
ดูดอย่างเดียวก็พอแล้วครับ
เอาคนละเรื่องแล้วครับ
เอาละครับ
แล้วคุณแม่ล่ะครับ ให้ลูกเอาดีทางนี้ไหมครับ
แม่ชิวๆค่ะแม่ชอบมาตั้งแต่เด็กค่ะแต่ไม่มีโอกาสเรียน
โอ้โหอันนี้ไม่ดูดใช่ไหมครับ
ไม่ดุค่ะ
ไม่ดูดไม่เล่นนะครับ ไม่ขายด้วย เทรดอย่างเดียว
ตัดเนี่ย มาถึงรักแร้เรา มันก็จะพอดี ถ้ามันสั้นไปขาเราก็จะงอ ถ้ามันยาวไปขาเราก็จะเหยียด มันก็จะควบคุมม้าลำบาก เหยียบเหยียบแล้วก้าวข้ามไป
พัตเตอร์
มีความมั่นใจนะ กดสายออกแล้วนะบังคับเองเดินไปเดี๋ยวผมเดินไปด้วย เดินทางขวานิดนึง ทางขวานิดเดียวแล้วน้องเตือนไป น้องเตือนให้เข้าเส้นทางซ้ายมาครับซ้ายมา จับให้สั้นลงให้เท่ากันให้สายบังเหียนให้เท่ากัน ไม่สั้นไม่ยาว ค่อยเบียนเข้าไปใช้น่องซ้ายกดดันตัวม้าเข้าไป น่องซ้ายเตือน น่องซ้ายเตือนดิอย่ากอด เตือนไว้เตือนไว้ บอกแสงว่าเข้าเส้นทางไปทางขวาอีกนิดนึง ไปพร้อม ดึงเขาออกมาด้านซ้าย เช็คของเราเองสายละเอียด
เกือกจะมีสองรุ่น เป็นเหล็กล้วน แล้วก็ตัวไหนที่เอาออกไปทำงานข้างนอก จะเป็นเหล็กหุ้มยาง
เหมือนเปลี่ยนรองเท้าเลยนะ
ครับ มีช่างเกือกประจำอยู่นี่เลยครับมีช่างเกือกมีสัตวแพทย์อยู่ประจำเลย
อย่ากอดอย่ากอดอย่ากอดอย่ารัดให้เตือน
ช่วงนี้สัตวแพทย์ก็ไปสระบุรีหมดเลย ไปทั้งทีม
ใช่อดีศรนะเลยเข้าไป
แฟนผมก็เปลี่ยนเกือกบ่อยเหมือนกัน
ปิดขาครับท่านอาน
เอารองเท้า ตัวน้ำตาลนี้มีชื่อไหมครับ ชื่อน้องเขาชื่ออะไร
ชื่อเอิญครับ
น้องเอิญโอ้ยชื่อน่ารักเชียวน้องเอิญ
ขาวนั่นชื่อเน็ต
น้องเน็ต
เน็ต
เน็ต
น้องเน็ตติดหนักแล้ว
พี่เน็ต
รอบหน้าขับเป็นแล้วนะ
พี่เน็ตนะ แล้วตัวที่ดีน่าขี่อยู่ครับ
เฟรดริกครับ เฟรดริก
เฟเดริก เฟเดริก เริ่มชินละ
บีบขาครับขึ้นลานใหม่ อย่าลืมม้าตัวนี้
เจ็บตูดไหมลูก
ผู้ฝึกก็น่าจะหลับดี
ไหนพูดฮัลโหลสิ
ครูเบรกให้ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ
เปิดแล้วค่ะดูมือแดงขำเลยเก่ง
เก่ง
แม่
กินพร้อมแมสล่ะ
ค่อยๆจิบลูก ค่อยๆจิบ
ตื่นเต้นไหมลูก
ตื่นเต้นสิมือแดงก่ำเลยอะ
อันนี้ อย่าทำอานข้าวเปียกนะลูก โอ้โหลำบากแท้
หัวทิ่มเลย
น้องนัทน้องนัท
เน็ต
นัท
ตัวนู้นเน็ต
ตัวนี้อะไรนะจำไม่ได้เอิญ
เอิญ
ไม่ใช่ตัวนี้เน็ต
เน็ตเออเน็ตเน็ต
เออนั่นเอิญโอเคสลับกัน
นี่น้องเน็ต
เดิน
เตือน
เอิญขา
ได้โรงแรมเป็นเขาจะขี่วันละ2 ชั่วโมง มา อาราเบียน
นี่เป็นกองเชียร์นะครับ
กองเชียร์ดูขนอะไร
เหมือนเกรงเป็นในตัวใช่ไหมเกรงว่าลูกจะร่วงหรือเปล่า
ใช่ เกรงตามลูก
สวัสดีครับวันนี้เรามา ทานมื้อเย็นกันนะครับมื้อค่ำนะครับ ชื่อร้านอะไรนะครับ
กะทิบ้านขนมไทย
อยู่ที่ไหนนะครับ
กะทิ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 
ปิ่นเกล้าค่ะ
กะทิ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 
ปิ่นเกล้าเหรอครับ
กะทิกะทิกะทิ
น่ากินมากเลยดูดิ
เออ
ก็เดี๋ยวเรา
กะทิ